อืม ดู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  เออไม่เอ็ดแล้วลูกไม่โกรธแล้วครับ หนูหนูหนูก็ขึ้นไปดูพี่ต้าหนูลูก อืมอืมโอ้ยดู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 ทูนหัวทูนหัว ทูนหัว อ้วนเอ้ยอ้วน ไอ้อ้วนเอ้ย ทำวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ยเปลืองตังค์เลยเรื่องของเรื่องอ่ะ หืม เปลืองตังค์เลยตั้งสี่พันเนี่ย หมดเลย สี่พันแล้วพ่อลงอ่างได้ตั้งสองรอบเนี่ยตังค์เหลือด้วยเนี่ยโอ้โห ไอ้อ้วน อาบน้ำแมวหมดสี่พันเนี่ยพ่อไปอาบน้ำเองเนี่ยพันแปดนะเต็มที่ได้สวยปิ้งเลยเนี่ย อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย ทุนหัวทุนหัวโอ้โห ขี้หมา ไอ้ขี้หมา